ครับสวัสดีครับวันนี้แวะมาหาลุงต้อยนะครับเลขลุงต้อยฝันแม่นนะ สวัสดีครับลุง
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้งวดนี้ฝันยังไงบ้าง
โอ้มันเต้ามันเต้าวันนี้พันหลายมือหรอกครับพันมาเซลนะครับ
อืม
พันมือพันต้นประมาณเกือบหกโมงครับ
อืม
ก่อนผมจะตื่นครับแจ้งอะไร
อืม
ฝันนะ
ครับ
ฝันว่าพอมากับผมนะ
อืม
ผมผมหน้าโคตรแบนนะ เรามาเราบ่ได้นั่งพอพอเพิ่นเนี่ยบ่นั่งพอเย็นอยู่พอเย็นอยู่หมองหมานอน
อืม
ที่นี่ผมหน้านางมหาจงเรามาเรามาเราไม่ได้หมุยเราเย็นอยู่เราเราเลยบอกว่าก็ได้ยินคนเขาบอกกัน ว่าเขาจะรอกเลข
อ
ตัวนี้เป็นืว่า
ม อ๋อมีฝันว่าเขาจะล็อกเลขนะครับ
นะเพราะว่าเพราะเพราะว่าฝันเราเราบอกว่าก็ได้ยินคนเขาบอกกัน
โอ้
ว่าเลขเขาจะรอกเลขตัวนี้เด้อหำเราบอก
อืม
ผมจังซี่
ตอนที่แกเข้าฝันนี่แกก็จะมี
อืม ผมหน้าผมหน้างวดงวดนั้นเราเราบอกผมถอยออกตรงทางบ่เป็นบ่เปลี่ยนไหน
เจ้าที่เจ้าทาง มาบอกนะฮะ อืม
บอกเราบอกบอกแต่ลางก็บ่นนี่เราบอกแต่ว่าศูนย์สอง
ว่า อ๋อ
ศูนย์สามหันเราก็บอกศูนย์สาม
ว่า
อืม
เอางวดงวดนี้ได้ตัวไหนบ้างไหน
งวดนี้ งวดงวดนี้เรา เราบอกตัวนี้นะครับ
อ๋อครับ
ตัวนี้ครับ สองตัวนี้เรารอเขาตัวใจ
อ๋อ
โอเคสองตัว เราว่าเขาตัวใจสองตัวนี้ แกมันซื้อแกซื้อสองตัวนี้
อ๋อครับครับ เอาดูเลขแกนะครับ
นี่ไปไกล
อันนี้เลขลุงต้อยนะครับ ก็มีห้าแปด
แต่มัน
สี่แปด
เจ้า โมแมนเอาตัวตัวได้ต้องตั้งต้องตั้งมัน
ก็เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเลขเหมือนกัน
เอา ประกันแต่ตัวบ่ตก
ห้าห้าแปดสี่แปดห้า ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้านะ
เก้า อืม
ไปกลับนะ
นะผมเพิ่นมาบอกกับพ่อเพิ่นมาสมบูรณ์
ฮะ บนล่างก็กลับ
อืม
เอาเองนะครับ
อืม
อันนี้เลขแกฝันนะแกฝันแม่นนะฮะ
ก็เป็นยังไงนะ บ่เพิ่นบ่ได้บอกลางมันใดเพิ่นบ่ได้บอกลางบ่ได้บอกเพิ่น
อืม อ่าแกไม่ได้บอกล่างบุญนะฮะ
แต่เพิ่นบอกแต่ว่า เพิ่นว่าเขาจะโรคเลขใส่ตัวนี้เพิ่นเพิ่นได้ยินเขาบอกกันเพิ่นว่า
อืม อ๋อ ที่จะทางเทวดามาเข้าฝันนะฮะบอกว่าเลขงวดนี้จะล็อกนะฮะ
อืม อืม
อันนี้แกก็เลขของแกก็มีอย่างที่เห็นนะครับมีห้าแปดสี่แปด แล้วก็ห้าเก้านะฮะ
จำนี่ครับ
ก็ แกฝันแม่นนะฮะฝันแม่น
อ่า สุดท้ายสุดท้ายที่ขอให้ที่สู่ทุกคน
ครับก็ฝาก
ของของแอดแอดยังก็แอด แอดเจ บ่ แอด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 เซียนโต็ดบ่
ครับครับ
โอ้แอดเซียนโต็ดขอให้มีโชคมีลาภทุกคนทุกคนนะครับเด้อสาธุสาธุ
ครับขอบคุณครับ ก็ไปเลือกใช้นะฮะสำหรับตัวเลขของลุงต้อยฝันแม่นนะครับ ก็หลาย ๆ ช่องก็จะแวะเวียนมาหาแกนะครับ อันนี้ผมมา
ไม่นี่ไม่เดินเดินมาหลายช่วงอยู่
ช่วงหลังๆนะฮะก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ขอบคุณคุณลุงต้อยมากนะครับ ลุงต้อยฝันแม่นนะครับ ครับ
ครับ
ก็ขอให้แกมีความสุขความเจริญนะครับ ถ้าท่านใดที่มีโชคมีลาภกับแกก็สามารถทักทายทางแอดได้นะฮะแอดเซียนโต๊ดนะครับ
อืม การกันแม่นผู้ใดมีโชคมีลาภก็
ครับ ก็ช่วยเหลือแกนะครับ
จังไดก็ เอ่อตัวแรกผมก็ อัน บัตรใบเขียนประตูน่ะเนาะ
ครับครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
อืม เงี้ย
ครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ